มัคร อี เอส ยู นะครับแล้วก็ดับเพลิงของกรุงเทพซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานกับดับเพลิงแสนสุข
ค่ะ
แล้วพอดีได้ประสานงานกับท่านนายกตุ้ยไว้นะครับว่าจะเข้ามาช่วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เลยนำทีมงานจากของกรุงเทพแล้วก็อาสาสมัคร อี เอส ยู หรือ Emergency Service Unit นะครับที่เคยทำร่วมงานกันมากับเทศบาลเมืองแสนสุขมาตลอดนะครับ
ค่ะ
วันนี้ได้มาในพื้นที่ของ พื้นที่ใกล้เคียงกับกรุงเทพก็เลย มานำเป็นเส้นทางให้นะครับเพราะว่าเราได้ลงพื้นที่กันแทบทุกวันนะครับก็จะรู้เส้นทางในพื้นที่ทางเข้าทางออกนะครับว่ามันมีปัญหาอุปสรรคอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนตรงนี้เองเราไปที่แสนสุขเลยตั้งแต่เช้าหรือว่ามาสมคอยสมทบที่นี่อะคะ
อ๋อเรา มาจุดนัดพบที่
ค่ะ
ตรงสะพานต่างระดับ
ค่ะ
ตรงอนุสาวรีย์ใช่ไหมที่ว่ามาแล้วก็มาสมทบอีกทีก็เลย
ค่ะ
นำออกมาข้างนอกเพราะว่าบางทีเส้นทางบางทีมันเราไม่รู้ว่ามีน้ำอยู่ตรงไหนน้ำท่วมไหนเงี้ยเราต้องสำรวจเส้นทางน้ำก่อน
ค่ะ ค่ะ
ถึงจะมาอะไรเงี้ยตอนนี้ ที่เราผ่านมานี่น้ำก็เยอะแล้วว่าแต่ว่าบางทีมันน้ำมันก็ลดลงตามระดับที่ว่า
ค่ะ
เป็นยังไง
ค่ะ นอกจากที่เราจะนำทางแล้วในวันนี้ได้มาทำอะไรอีกบ้างคะ
วันนี้อ่ะวันนี้เราเอาเรือ
ค่ะ
เรือเรือยาง
ค่ะ
ติดเครื่องยนต์นะครับที่ว่าเรามาที่ว่าตอนตอนนี้เรา เอาจาก หน่วยงานเราเอามาส่วนหนึ่งบางส่วนอีกบางส่วนหนึ่งเราก็เอาไปช่วยอีก ส่วนหนึ่งของกรุงเทพที่น้ำท่วมนะครับแล้วก็เอามาลำเลียงผู้ประสบภัยเข้าในที่ข้างในที่ไม่สามารถ
ค่ะ
เดินเท้าได้อะไรเงี้ยเราต้องใช้เรือเงี้ยเสบียงเสบียงตอนเที่ยงมื้อเที่ยงก็ตอนนี้ส่งกับข้าวส่งอาหารนะครับแล้วก็ผู้โดยสารได้เป็นบางส่วน
ค่ะ ค่ะ ถามหน่อยแล้วกันนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยกับความรู้สึกที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือในครั้งนี้ค่ะ
จริงแล้วถ้าความรู้สึกเราก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าทุกที่ก็คงจะน้ำท่วมหมด
ค่ะ
แต่ว่าปัญหาส่วนหนึ่งก็คือเราก็เป็นส่วนหนึ่งในสังคมนะครับทั้งกลุ่มราชการและกลุ่มอาสาสมัครที่จะเข้ามา ดำเนินงานเรื่องของงานช่วยเหลือสังคมนะครับแล้วก็หลายๆหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นพื้นที่รอบนอกก็ได้ระดมมาช่วยกันในพื้นที่ที่มันวิกฤตจริงๆนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรครับก็ภารกิจคงจะราบรื่นนะครับไม่ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรมากครับ
เอาละค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ พี่ๆที่มาเป็นกลุ่มสมทบนะคะ จาก อี เอส ยู ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ที่หมู่บ้านนี่ครับท่วมขนาดไหนแล้วครับ
อ่า
ท่วมมาท่วมมากี่วันแล้ว
ประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับ ตั้งแต่จำได้วันที่สิบเก้าเดือนที่แล้ว
ครับ
นะครับ น้ำท่วมเริ่มเริ่มขึ้นแต่มันขึ้นเร็วแบบเร็วมาก เพราะของเรานี่ท่วมแบบเนื่องจากเขื่อนกันน้ำพังลงมาก็เลยท่วม
มีกี่มีประชาชนอยู่กี่ครัวเรือนครับโดยประมาณ
ในตำบลบางละมนาสองหมื่นกว่าครัวเรือน
เดือดร้อนหมดเลยใช่ไหมฮะ
นะครับ เท่ากับว่าของเราเนี่ยท่วมร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่วมร้อยเปอร์เซ็นต์หมายถึงว่าบ้านชั้นเดียวบ้านสองชั้นเนี่ยท่วมเต็มพื้นที่หมดเลย
สิ่ง
ไม่มีจุดไหนที่
สิ่งที่ต้องการความช่วยเหลือณตอนนี้อย่างเร่งด่วนนะครับ
ตอนนี้นะครับน้ำสถานการณ์น้ำเนี่ยเริ่มลดลงมาประมาณหนึ่งฟุตแต่ถามว่า สิ่งที่ต้องการมากตอนนี้ ถุงยังชีพ น้ำดื่มนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญมากแล้ว
เพราะเขาออกไปไหนไม่ได้
ใช่นั่นสำคัญและในอนาคตข้างหน้าคาดว่าหลังจากน้ำลดลงมาแล้วน้ำแห้งแล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องการมากคือ การฟื้นฟูนั่นคือรถทำความสะอาดขยะจะเต็มพื้นที่มากต้องระดม ทีมงานช่วยกันดูแลเรื่องขยะและก็ภูมิทัศน์แหละครับ
พูดเกี่ยวกับเทศบาลเมืองแสนสุขที่มาเอาเรือแล้วก็ กับข้าวมาช่วยหน่อย
ครับผมเป็นเรื่องที่ต้องขอขอบคุณทางเทศบาลเมืองแสนสุขมากนะครับโดยเฉพาะท่านนายกเทศมนตรีเมืองนะครับว่า เห็นความสำคัญเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องชาวตำบลบางละพนาแล้วก็เนื่องจากความจำเป็นที่เราจะต้องได้รับความช่วยเหลือสิ่งที่เราขาดแคลนไม่ว่าจะเป็นถุงยังชีพอาหารน้ำแล้วก็เรือนี่เป็นเรื่องสำคัญมากเราขาดอะไรไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่งแล้วโดยเฉพาะทีมงานของเทศบาลเมืองแสนสุขเนี่ย ต้องต้องยอมรับว่ามามาครบทีมมาเป็นทีมงานมาเป็นทีมเวิร์กมีครัวมามาทำอาหารสดส่งอาหารให้กับพี่น้องได้พร้อมกับว่าถ้ากลับไปแล้วก็ยังมีถุงยังชีพเพื่อให้ พี่น้องชาวตำบลบางละพนาเนี่ยได้ เขาเรียกอะไร ดูแลเบื้องต้นของตัวเองไปได้และการมาในครั้งนี้ถามว่าถ้ามาโดยไม่มีเรือมาเนี่ยการส่งเข้าถึงพื้นที่เนี่ยเข้าเข้าถึงมือประชาชนในพื้นที่เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย เรือก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับก็ถือว่าทีมงานของท่านนายกของเทศบาลเมืองแสนสุขมาเป็นทีมเวิร์กที่สุดยอด ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาว เทศบาลแสนสุขไว้ณบัดนี้ด้วยนะครับว่า ปลื้มใจมากครับขอบคุณมากครับ
หลังจากที่เราติดตามสถานการณ์การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมที่นี่กันแล้วนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะแล้วไปพบกับสรุปความเคลื่อนไหวในท้องถิ่นว่ามีอะไรบ้างค่ะ
สวัสดีบางแสน
มิ้น ไปทะเลกัน ทำไมอ่ะ มิ้นไม่รักเราหรอ
รักสิ
รักก็พิสูจน์ดี
รู้ว่าท้องก็ชิ่งพี่พิสูจน์มาแล้ว แล้วก็ทิ้งให้เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนี่ไง
เรื่องเพศคิดให้เยอะมองให้ยาว
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด หนึ่งหนึ่งสามสอง โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน
นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขช่วยน้ำท่วมจังหวัดนนทบุรีนายณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขพร้อมคณะเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองแสนสุขได้เดินทางไปช่วยผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดนนทบุรีพร้อมนำข้าวสารอาหารแห้งที่ได้และเงินที่ได้รับบริจาคจากประชาชนชาวบางแสนและใกล้เคียงนอกจากนั้นยังได้นำเรือจากวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกจำนวนสิบลำพร้อมทั้งนำเรือจากผู้ประกอบการเรือสกูตเตอร์บางแสนเข้าช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบอุทกภัยบริเวณหมู่บ้านบัวทองสองชุมชนบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีที่มีปริมาณน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรโดยนายณรงค์ชัยคุณปลื้มพร้อมคณะเทศบาลเมืองแสนสุขและเจ้าหน้าที่ได้ประกอบอาหารแจกจ่ายกับผู้ที่เดือดร้อนและได้นั่งเรือยางไปแจกจ่ายข้าวสารอาหารแห้งในหมู่บ้านบัวทองสองโดยมีชาวบ้านออกมารับของบริจาคมากมายทั้งนี้นายณรงค์ชัยคุณปลื้มยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่าทางเทศบาลทางเทศบาลจะยังคงเปิดรับบริจาคเงินและสิ่งของให้ความช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมตามพื้นที่ต่างๆที่เดือดร้อนและจะนำเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองแสนสุขและชาวบ้านมาช่วยฟื้นฟูพื้นที่ต่างๆหลังน้ำลดอีกด้วย ชุมชนสมใจนึกจัดโครงการสุขภาพดีเริ่มต้นที่ตัวเราโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแสนสุขร่วมกับนิสิตคณะแพทยศาสตร์ปีสี่มหาวิทยาลัยบูรพาจัดโครงการสุขภาพดีเริ่มต้นที่ตัวเราณศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนสมใจนึกตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีซึ่งจะมีกิจกรรมต่างๆให้ผู้สูงอายุเช่นการตรวจสุขภาพให้ความรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงการรับประทานอาหารให้เหมาะสมกับโรคการแนะนำการออกกำลังกายแบบง่ายที่สามารถออกในบ้านตัวเองได้และสาธิตวิธีการหัวเราะบำบัดสร้างเสริมสุขภาพที่ดีได้จริงซึ่งมีประชาชนในชุมชนเข้าร่วมโครงการอย่างหนาแน่น นายกเทศมนตรีแสนสุขเข้าร่วมฟังบรรยายธรรมะเดลิเวอรี่นางสตินคุณปลื้มและนายณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขเข้าร่วมฟังบรรยายธรรมะเดลิเวอรี่โดยมีพระมหาสมปองตาลปุตโตเป็นผู้บรรยายในครั้งนี้ซึ่งจัดโดยชมรมผู้สูงอายุตำบลเหมืองร่วมกับเครือข่ายสถานประกอบการหรือเครือข่าย ซี เอส อาร์ ตำบลเหมืองณอาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองแสนสุขซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อเป็นการทำประโยชน์ให้แก่สังคมซึ่งรายได้จะมอบให้ชมรมผู้สูงอายุตำบลเหมืองสำหรับนำไปใช้จัดกิจกรรมหรือสวัสดิการต่างๆในโอกาสต่อไป ประธานกรรมการสนับสนุนแผนพัฒนาเทศบาลเมืองแสนสุขนายสราวุธรอดอยู่ปลัดเทศบาลเมืองแสนสุขประชุมแผนงานพัฒนาร่วมกับคณะกรรมการสนับสนุนการทำแผนพัฒนาเทศบาลเมืองแสนสุขณอาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองแสนสุขซึ่งร่วมวางแผนพัฒนาคุณภาพการทำงานต่างๆของหน่วยงานเทศบาลเมืองแสนสุขและชี้แจงขั้นตอนการรับเบี้ยยังชีพสำหรับผู้สูงอายุให้กับประชาชนทราบ นอกจากนั้นยังเตรียมแผนพัฒนาในด้านต่างๆกว่า สี่สิบ โครงการ ทั้งทางด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และเพิ่มโครงการจัดการชายฝั่งแบบบูรณาการและยั่งยืน พร้อมทั้งเตรียมเสนอการสร้างสาธารณูปโภคทางด้านต่างๆ อาทิ สะพานลอยข้ามถนน ปรับปรุงสถานที่ท่องเที่ยว และจัดการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในจุดต่างๆ อย่างถาวร เทศบาลเมืองแสนสุขจัดกิจกรรม Cleaning Day ทำความสะอาดที่พักผู้อพยพ ที่อาคารสนามบาสเกตบอล สถาบันพละศึกษาวิทยาเขตชลบุรี ซึ่งทางเทศบาลเมืองแสนสุข ได้ทำการดูแลผู้พักพิงจากเขตอุทกภัยน้ำท่วมนั้น และได้มีผู้พักพิงอาศัยอยู่หลายร้อยคนเป็นเวลานานนับเดือนนั้นทำให้ทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้ตระหนักถึงสุขภาวะอนามัยของผู้พักพิง ดังนั้นทางกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองแสนสุข จึงได้นำเจ้าหน้าที่ของเทศบาลและผู้พักพิง ร่วมทำความสะอาดในโครงการ Cleaning Day ด้วยการร่วมกันเก็บกวาดขยะต่างๆ ในบริเวณรอบๆอาคารที่พัก และร่วมกันทำความสะอาดในอาคารนอนของผู้พักพิงเอง ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการรักษาสุขอนามัยให้กับผู้พักพิงที่อาศัยอยู่เองและเจ้าหน้าที่ที่ประจำการอยู่ด้วย
และตอนนี้เวลาของรายการสวัสดีบางแสนก็ได้หมดลงแล้วนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดค่ะที่มีเรื่องอยากจะร้องเรียน รวมไปถึงมีเรื่องที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้ที่เดิมเลยค่ะทาง สี่สองสองหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ พิมพ์ทีวีแล้วตามด้วยข้อความนะคะ หรือว่าจะเป็นทางฮอตไลน์สายด่วนของเราค่ะ หนึ่งหนึ่งสามสอง รวมไปถึงกับช่องทางสุดท้ายด้วย สามารถกรอกข้อความลงทางด้านหลังของหนังสือพิมพ์แสนสุขนิวแล้วส่งกลับมาที่เทศบาลได้เลยค่ะ สัปดาห์นี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าว่าสถานการณ์ของการให้ความช่วยเหลือในสัปดาห์หน้าจะเป็นไง เราพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล